มาแล้วมาแล้ว ผู้ใดบ่ซื้อถือว่าพลาดนะครับผิดหวังเลยเด้องวดนี้นะครับ ชุดอำลาความจนเฟสสี่ฝนพารวยกลับมาอีกแล้วกลับมาให้โชคอีกแล้วนะครับ เอาตัวเลขแนวทางเด็ดๆมาฝากเอาความรวยมาฝากนะครับ เอาตัวเลขปลดหนี้มาฝากเด้อพี่น้องเด้อลองเบิงลองเบิงนะครับเพื่ออาจสิได้มีโชคมีลาภนำกัน ตัวเลขของฝนพารวยนะครับ ชุดจับคู่นะครับสามตัวนะครับเจ็ดเก้าห้านะครับ ตัวเด่นเก้าเม็ดเดียว ตัวเด่นเก้าเม็ดเดียวนะครับ จับคู่สองตัวเก้าสามเก้าสองเก้าสี่เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสามเด้อรวยรวยรวยไปนำกันนะครับรวยรวยรวยไปนำกันปลดหนี้ปลดสินกันทุกผู้ทุกคนนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากคนละหนึ่งแชร์แชร์ออกไปเปลี่ยนวิทยาทานให้แก่พี่น้องเฮานะครับ ให้พี่น้องเฮาได้เห็น ได้เอาไปลงทุน ได้เอาไปปลดหนี้กันนะครับ ชุดอำลาความจนเฟสสี่จับคู่ห้าคู่ไม่ต้องกลับนะครับ ชุดอำลาความจนเฟสสี่จับคู่ห้าคู่ไม่ต้องกลับนะครับ เอาไปลงทุนได้นะครับ ของฝนพารวยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ รวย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 